พี่เอาตองแปดมาหมักนี่พี่เห็นผลลัพธ์ยังไงบ้าง
แล้วคือข้าวดีแต่มันลอยเต็มนาเลยเวลาช่วงที่เราทำเทือกแล้วช้อนขึ้นมาเนี่ยมันเละหมด
เราลองบี้ดูเนาะ
มันลองบี้ดูมันเละเนื้อในมันไม่มีแล้วอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมาติดตามผลงานสารย่อยสลายตอซังฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับแปลงนาของพี่อัมพรนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่อัมพรก็ว่ามีปัญหาอะไรในแปลงนาแล้วหลังเอาตองแปดมาหมักเนี่ย
ค่ะ
ผลลัพธ์ที่ได้นะครับแล้วประทับใจตรงไหนบ้างนะครับ
ค่ะ
พี่ครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ปัญหาในแปลงนาครับ
คือข้าวดีดข้าวเด้ง
ข้าวดีดอย่างเดียวเลย
ครับเรื่องหญ้าไม่มีมีแต่ข้าวดีด
อืม
แล้วพี่เอาตองแปดมาหมักนี่พี่เห็นผลลัพธ์ยังไงบ้าง
แล้วคือข้าวดีแต่มันลอยเต็มนาเลยเวลาช่วงที่เราทำเทือกแล้วช้อนขึ้นมาเนี่ยมันเละหมด
เราลองบี้ดูเนาะ
มันลองบี้ดูมันเละเนื้อในมันไม่มีแล้วอ่ะ
อ๋อคือข้างในเป็นเหลวไปเลยนะ
ข้างในเละเหลวไปเลย
แล้วอันนี้คือที่ช้อนขึ้นมานะครับ
ที่ช้อนขึ้นมาเนี่ยทั้งคันนี้เลยเนี่ย
ช้อนขึ้นมาก็ไม่มีอะไรนะครับ
ช้อนขึ้นมาก็ไม่มีอะไร
เนี่ย
มันไม่มีอะไรเนื้อในมันไม่มีแล้วอ่ะ
คือสีแดง
มันลอยขึ้นเยอะเลยเหรอคะ
มันลอยขึ้นเยอะเต็มนาเลยอ่ะ
โอ
ลอยเนื้อเต็มนาเลยอ่ะ
้ ดีมากเลยเนาะแบบนี้
ดีมากแล้ว เราวิทน้ำเยอะด้วยไงลมก็พัดมาแถบนี้ก็ช้อนขึ้นถนน
เนี่ยสีแดงๆเนี่ยคือตอนแรกก็เป็นน้ำนมอยู่
สีแดงๆเนี่ย ใช่
แต่พอช้อนขึ้นมาคือแห้งไปหมดแล้ว
แห้งแล้วมันไม่มีอะไรแล้วตอนนี้มันหลายวันแล้วไง
นี่คือ เหลือแต่ซากแล้วเนาะ
ครับ
ใช่มันหลายวันแล้ว
โอ้โหทุกคน
ที่ทำเนี่ย มันหลายวันแล้ว
ตลอดเส้นทางเลย
เนี่ยเส้นเนี้ย
ครับ
ช้อนทั้งไอ้นี่เลย
แล้วเรื่องดินล่ะพี่เห็นผลตัดแต่
ดินมันฟูดี
ฟูดีเนาะ
ฟูดีแล้วฟางก็เน่าดี
ครับ ฟางเน่าดี
อืม
ดินมันฟูดินนิ่มดินฟู
ครับ
แล้วเวลาทำเทือกเนี่ยฟางอะไรก็ไม่ติดล้อ
คือมัน
คือผล
ยุ่ยไปเลยเนาะ
มันลุยไปหมดอ่ะมันเหมือนก็สลัดไปมันก็ขาดไปย่ำไปขาดไปพูดง่ายๆ
อ๋อ
ครับครับ
คือไม่เกาะล้อไม่เกาะอะไรฟางนะ
ง่ายเลย
ครับ
ทำเทือกง่ายเลย
ทำเลือกง่าย
อันนี้ความมั่นใจของพี่ว่าข้าวดีดจะลดได้จริงประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
จริง 50%
50% ขึ้นแล้วนะ
คือ 50% ขึ้น
จะ ได้50เลยไม่ได้นะครับเดี๋ยว1 เดือนเดี๋ยวเรามาดูกัน
ค่ะ
แต่ผมมั่นใจมันต้องเกิน50เพราะว่า
ต้องเกิน50 นะ
อ่า
เราพิจารณาดูเคยทำเทือกของเรามามันไม่มีข้าวแดงลอย
มันจะมีแต่ขี้รีบ
มีแต่ขี้รีบลอยนี่
อ๋อ
อันนี้
ข้าวแดงมันลอยเต็มนาเลย
ใช่อันนี้คือข้าวที่โดนจากการย่อย
คือว่าข้าว การย่อยเนี่ยมันลอยเต็มนาแล้วเรา
มันลอยขึ้นมา
ค่ะ
ลมมันพัดมาทางนี้เราก็ช้อนขึ้นบนถนน ก็มาลองบี้ดูมันไม่มีอะไรเลยเนื้อในมันเละหมด
ครับ
ก็หวังว่ามันคงไม่งอกแล้วล่ะ
ครับผม
อืม
เหลือส่วนน้อยเหลือสัก 30 หรือ
ทุกคน
20% ก็พอใจแล้ว
ครับผม
นะวันนี้
ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันเนาะดูกันใหม่
โกยๆขึ้นรอบคันนาเลยเนาะ
ครับ
ครับผม
มีแต่ซากข้าวดีข้าวเด้ง
ใช่ เนี่ยทั้งคันนี่แหละช้อนขึ้น
เห็นแบบนี้เราก็ดีใจนะลุง
ดีใจแล้ว
ครับ
ที่ได้ช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดเนาะ
ใช่ ขอให้มันและอย่างหนึ่งมันก็ไม่แพง
ค่ะ
สู้ได้
ใช่1 ขวดต่อ2 ไร่ก็ถือว่าความเจือจางเราก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ
ใช่ ให้ข้าวดีดมันลดลงไปเราก็เ
ค่ะ
ใช่
ปอร์เซ็นต์เราก็ยังได้
ได้ข้าวดี
ถ้าข้าวดีดลด
ได้ข้าวดีกว่า
ได้ข้าวดีขึ้นมา
เราได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอน
เราได้ผลผลิตมากกว่า
ค่ะเราจะได้ตังค์เพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ใช่
หนึ่งเดียวในหนึ่งขวดนะครับ คือย่อยสลายตอซังฟาง
ค่ะ
ใช่
ข้าวกำจัดข้าวดีดหญ้าวัชพืช
ใช่
แล้วก็ปรับปรุงบำรุงดินที่เราเห็นเลยนะครับ
ใช่
อ่า
อืม
ดินดีมากเลยฟูดีอะไรดีนิ่มดี
ครับ
โอ้แล้วลมด้วยนะ
ครับ คือ
อยู่เนื้อน้ำจะลม
ดินเราจะฟูอะครับ
ดิน มันจะฟู
จริงๆพื้นดินเราอยู่ที่เดิมแต่ทำดินเราฟูก็
อืม
จำดินมองดูก็คล้ายนาหล่ม
มองคล้ายๆมันหล่ม
อืม
ใช่ มองดูก็เหมือนนาหล่ม
เหมือนนาหล่มขนาด
อืม
ค่ะ
คนมาหว่านก็บอกโอ้โหเที่ยวนี้นา หล่มนะเนี่ย
อืม
บอกหมักตองแปดไว้
ครับ
จะได้ดีผลยังไงก็เดี๋ยวก็รอดูว่างั้น
อ่า ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับ
ใช่
ใช่
ใจเนาะ
ใช่ใช่
นาของคุณลุงอัมพรนะคะอยู่ที่บางไทรอยุธยาท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดนะคะตอนนี้ไม่ต้องลังเลละ ผลงานเรามีให้ดูมากมายนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 0994199366 นะคะลุงตีค่ะยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำ แก้ปัญหาข้าวดีดนะคะขอบคุณค่ะ